ดีครับได้โล่งอกสักทีครับได้ปล่อยอะไรที่เราอยากทำจริงๆครับ
จริงๆเราคุยกันนานกับเบมกับเพลงนี้รูปแบบการการดีไซน์เพลงหรือว่าอะไรก็
ใช่ จริงๆส่วนใหญ่หลักๆเขาแบมเป็นคนทำทุกอย่างเลยครับใช่
เพลงนี้มันยังไงให้มันบอกเล่าอะไรยังไงสำหรับตัว
เอ่อ Dancing by Myself ใช่ไหมครับมันบอกเล่าเหมือนว่าเราบางทีเราไม่ต้องอยู่กับคนอื่นเยอะๆบ้างบางทีเรา
ใช่แต่
<coughs> บางคืนเราอยู่คนเดียวบ้างก็ได้อะไรเงี้ยครับมีความสุขกับตัวเองครับ
อากาเซ่มา
คือนี่
ครับ
ตามไอจีเยอะไหมคะ
ก็เยอะอยู่ครับเขา
เห็นว่าคอมเมนต์เดือดอยู่นะ
บางทีเขาตกเขาตกใจไม่คนบอกว่าให้ไปดูแค่
เออ
ไอ จี ผมอย่าดู TikTok ผม
เออ ทำไม
มันจะเป็นอีกคนหนึ่ง
อ๋อ
ใช่เขาช็อก
ตอนนี้ ตอนนี้เป็นคู่ซีกันแล้วกับแบม
ก็ในระดับหนึ่งครับใช่ใช่ใช่ให้เขาพูดเองดีกว่า
ตอนนี้แบมแบมเรียก
เป็นโบเป็นโบ
เรียกเรามาเดือน
ตอนนี้แบมเรียกธามไทว่าอะไรตอนแรกกับพี่ธามพี่ธามตอนนี้เรียกว่าอะไรล่ะ
ยังเรียกพี่อยู่ครับยังเรียกพี่อยู่
เอ้ ยเขายังเรียกพี่อยู่ใช่ไหม
แต่อาจจะมีอีกนิ้วตามมาด้วย
เฮ้ย
อ่ะ
แล้วที่บอกว่าจะเขียนเพลงจะทำเพลงใหม่
เพลง
เออที่
ชวนเขาหรือยังวัน
เออ
นี่เจอตัวเขาแล้ว
นี้ได้เจอแล้ว
ก็เลยนะ
เนี่ยต้องไปคุยกันในนี้ครับรอเขากึ่มๆก่อนจะได้ชวนง่ายๆหน่อย
เออแล้วเราต้อง
งั้นแสดงว่ามีโอกาสที่จะทำเพลงร่วมกันอีก
ก็มีโอกาสครับ
อ่า
ใช่
กะ
แบนแบน
กะจะฉวยโอกาสตอนนี้นี่เลย
แต่เขากึ่มใช่ไหม
ตอนตอนเขา
มาพี่
ตอนตอนนี้ตอนนี้ยังสั่งอยู่ต้องรอแป๊บหนึ่ง
เลย อ๋อรอรอรอ
รอเข้างานสักแป๊บหนึ่งรอร้องเพลงก่อนเออมึนๆเดี๋ยวค่อยถาม
เออ
จับ
อ๋อแสดงว่าวันนี้กะว่ามามามอมมามอมน้องเหรอ
จับจับมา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 
ผมว่ามันมอมตัวเองได้ครับ <laughs> ไม่ต้องไม่ต้องผมหรอกฮะ
อ้าวไอ้ที่ตกลงกันไว้ว่าจะแบบแข่งชนะเขาไม่เอาแล้วใช้วิธีนี้เลย
นี่ก็กลัวมันเล่นเกมอะไรเหมือนกันตอนนี้
เออ
จะเอาเกมอะไรให้ผมเล่นอีกก็ไม่รู้
เออ
เออพอล่าสุดเดี๋ยวเขาจะมีคอนเสิร์ตจะได้เห็นคุณ
อืมครับ
เกส
TIMETHAI บนเวทีไหมคะ
คนจะไปอยู่บนเวทีเขาไหม
อยากไปดูเหมือนกันฮะ
อ้าว
เอาไปดูเดี๋ยวจะไปเป็น guest เราจะบนเวทีสิ
ไอ้นะ จริงๆวันนั้นผมก็มีงานพี่
เออมีงาน
อ๋อ
ใช่
ที่ไหนมีงานที่ไหน
เนี่ย
มุกหลอกหรือ
บอกมา
ที่ไงที่ไงบอกเลย
เปล่า
มีมีงานที่ไหน
มุกหลอกหรือเปล่า
ไม่มุกหรอกนานแล้วต่างจังหวัดด้วย
อ่า
สาบาน
ต่างจังหวัดด้วย
สาบานต่อหน้าไฟเดี๋ยวนี้
เออ
จริงๆมีงานจริงๆแต่ถ้ามาทันจะมา
ยกมือขึ้นมา
นี่เป็นอะไรอ่ะมือเป็นอะไรอ่ะ
ยกมือขึ้นมา
ไอ้นะ
มือเป็นอะไรอ่ะ
ไม่ไม่มีอะไรพี่ปกติพี่
เออ
ผมจะไปโกหกทำไมคนอย่างผมอะ
คือแบบว่าพี่จะไปเห็น
คนอย่างผมผมไม่ผมไม่ไม่ไม่เคยโกหกอยู่แล้ว
พี่จะเห็น Hit Me Up บนคอน
เฮ้ย
พี่จะเห็น Hit Me Up บนคอนเสิร์ตแบมแบมไหม
นี่พี่ไม่กะดูเลยเหรอ
ไม่ไม่ไม่ดูลุ้นไงอยากอยากหลายคนคาดหวังเออเออ
พี่ไม่กะ ไม่มีไม่มีไม่มีพี่ไม่มีผมเป็นนักร้องที่ค่อนข้างใช้เสียงร้องเป็นหลักอยู่
เอ
เอ้ย
แล้วผมไม่ค่อยใช้
ไม่ไม่แต่แฟนๆหลายคนแซวว่าคนเซ็กซี่สองคนมาเจอกันนะ
อ
อ๋อผมจริงๆผมน่ารักครับ
เอ้ย
โอ้ยเราไม่ได้เซ็กซี่เหรอ
เออ
อ้าว แบวมา
ถ้าถ้าดูถ้าดูความเซ็กซี่แล้วเรา
<laughs> แบวไม่ออกสภาพ
ถ้าดูความเซ็กซี่เราสองคนใครเซ็กซี่กว่ากัน
ผมยอมให้เขาดีกว่าครับ อืม
เดี๋ยว
อืม
อ่ะ
ยอมให้เขาไปก่อนงานนี้งานของเขาครับวันนี้วันนี้วันของเขา
เอ อเดี๋ยวไปดูเซ็กซี่พร้อมกันบนเวทีคอนเสิร์ต
แล้วถ้ามันเป็นเวทีได้ไหมเออได้ไหม
เออวันนี้วันของเขานะฮะ
บนเวทีคอนเสิร์ตบนเวทีคอนเสิร์ตเซ็กซี่พร้อมกันได้ไหม
อาจจะมีครับต้องรอดูครับ
อ
เอ้ย
ต้องต้องบ่นไหม
า
ต้อง
เนี่ย
ได้ข่าวว่าชอบบน
บนไหม
อ่ะ
<laughs> ต้องบนเผื่อเจอครับ
ฝากฝากบอกแฟนๆหน่อยว่าต้องบนอะไรถึงจะได้ดู
เออ อยู่
ธามไทยบนเวที HOMETOWN
โอ้โหจริงๆไม่ต้องบนหรอกเอาโอนตังมาดีกว่าครับ
เฮ้ย
น่าจะง่ายกว่าถ้าโอนถ้าโอนถ้าถ้าโอนมาถึงเลขผมไปเลย
เอาเยอะไหม เขาถามว่าเอาเยอะไหม เขาถามว่าเอาเยอะไหม
ไอ้นะ
เอาเยอะไหม
ช่วงนี้ก็ใช้สอยเยอะอยู่เหมือนกันครับเรื่องค่าหงค่าอาหารก็ใช้เยอะใช้เลี้ยงแมวด้วยครับ
เออก็รอดูใช่ไหมคะ
ใช่ครับต้องรอดูครับ
อ่ะงั้นฝากเพลงเลยค่ะ
โอเคค่ะฝากเพลงหน่อย
ฝากเพลง Dancing by Myself ด้วยนะครับกับแบมแบมแล้วก็เพลงใหม่ของผมด้วยนะครับ Toast to Me ครับปล่อยไปแล้วครับผม
อ่าโอเคขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณค่ะพี่เสิร์ชค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ